สวัสดีค่ะ สตางค์จาก Rebalance คลินิกนะคะ วันนี้นะคะสตางค์จะมาพูดเกี่ยวกับโรคพังผืดใต้ฝ่าเท้าอักเสบนะคะ หรือว่าที่ทุกคนรู้จักกันในชื่อว่ารองช้ำนะคะ ทุกคนรู้ไหมคะว่าสาเหตุเนี่ยมันเกิดจากอะไรได้บ้างนะคะ สาเหตุหลักๆเลยเนี่ยมันจะเกิดจากการใช้งานนะคะ บริเวณผังผืดใต้ฝ่าเท้าเนี่ยเป็นระยะเวลานานซ้ำๆนะคะ เช่นในท่ายืนนานๆนะคะ เดินนานๆเนาะ ในคนที่ออกกำลังกาย มีการวิ่ง มีการกระโดดนะคะ หรือว่าคนที่ชอบใส่รองเท้าส้นสูงในชีวิตประจำวันนะคะ แล้วก็คนที่มีรูปเท้าแบนกว่าปกติเนาะ หรือว่าสูงอุ้งเท้าเนี่ยสูงกว่าปกติเนี่ย พวกนี้นะคะก็จะทำให้เป็นสาเหตุหนึ่งเนาะที่ทำให้เกิดอาการปวดนะคะ บริเวณช่วงส้นเท้าเนาะ กลางฝ่าเท้านะคะ แล้วก็บริเวณทางด้านข้างของฝ่าเท้านะคะ แต่ละคนเนี่ยก็จะมีการปวดเนี่ยแตกต่างกันไปเนาะ โดยหลักๆแล้วเนี่ยโรคนี้นะคะก็คือจะชัดเจนมากๆเนาะในการที่เราตื่นนอนมานะคะ ก้าวแรกที่ลงจากเตียงเนี่ยก็คือเวลาที่เราเหยียบพื้นไปหรือมีการลงน้ำหนักนะคะ มันจะรู้สึกว่าปวดมากๆเลยนะคะ ต้องเดินไปสักระยะหนึ่งเนาะประมาณ 3-4 ก้าวนะคะ อาการปวดเนี่ยถึงจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ หรือในคนที่มีการอักเสบแบบรุนแรงมากนะคะ เดินไปเท่าไหร่แล้วเนี่ยก็คือยังไม่รู้สึกว่ามันดีขึ้นเลย มีแต่อาการเนี่ยมันจะมียิ่งมากขึ้นนะคะ หรือว่าปวดมากขึ้น อันนี้ก็เริ่มแบบเป็นรุนแรงมากขึ้นนะคะ ก็วันนี้นะคะสตางค์เนี่ยก็คือจะมาสอนวิธีการบริหารนะคะ เพื่อยืดนะคะพังผืดใต้ฝ่าเท้านะคะ แล้วก็เอ็นร้อยหวายนะคะ เพื่อช่วยให้ในเรื่องของอาการปวดต่างๆเนี่ยมันทุเลาลงได้นะคะ โดยในวันนี้เนี่ยท่าที่สอนเนี่ยไม่ยากเลย แล้วก็สามารถทำตามได้ทุกคนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่ามีท่าอะไรบ้างค่ะ
ท่าที่ 1 นั่งเหยียดขาไปทางด้านหน้า โดยใช้ผ้าคล้องที่ปลายเท้าไว้ และดึงเข้าหาตัวจนรู้สึกว่าน่องด้านหลังตึง ให้ยืดค้างไว้ 15-20 วินาทีต่อครั้ง ทำ 5-10 ครั้ง ท่าที่ 2 ยืนหันหน้าเข้าหากำแพง โดยใช้มือดันกำแพงไว้ จากนั้นถอยเท้าข้างที่ต้องการยืดไว้ทางด้านหลัง ย่อเข่าทางด้านหน้าลง ให้ขาด้านหลังเหยียดตึง และส้นเท้าติดพื้นตลอดเวลา ยืดจนรู้สึกว่าน่องตึง ค้างไว้ 15-20 วินาทีต่อครั้ง ทำ 3-5 ครั้ง ท่าที่ 3 นั่งวางฝ่าเท้าไว้บนขวดน้ำหรือลูกเทนนิส จากนั้นคลึงไปมาใต้ฝ่าเท้าจนรู้สึกว่าผังผืดใต้ฝ่าเท้าคลายตัวลง ท่าที่ 4 นั่งบนเก้าอี้ จากนั้นกระดกข้อเท้าขึ้นลง ทำ 20 ครั้งต่อเซต 2-3 เซตต่อวัน อย่าลืมทำทั้งสองข้างนะคะ ท่าที่ 5 นำฝ่าเท้าวางบนกระดาษทิชชู่ จากนั้นขยุ้มนิ้วเท้าและปล่อย ทำ 20 ครั้งต่อเซต 2-3 เซตต่อวัน ท่าที่ 6 ยืนโดยหาที่จับให้มั่นคง จากนั้นกระดกปลายเท้าขึ้นโดยให้ส้นเท้าติดพื้น และยกส้นเท้าขึ้นโดยให้ปลายเท้าติดพื้น ทำสลับกัน 20 ครั้งต่อเซต ทำ 2-3 เซตต่อวัน
เป็นยังไงกันบ้างคะท่าที่สอนไปเนี่ยทำตามได้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ยังไงสตางค์อยากฝากไว้นิดนึงนะคะว่าบางทีเนี่ยการบาดเจ็บที่ส้นเท้านะคะ อาจจะไม่ได้เกิดจากการที่พังผืดเอ็นใต้ฝ่าเท้าเนี่ยมันมีการอักเสบเพียงอย่างเดียวเนาะ มันอาจจะเกิดจากสาเหตุอื่นๆก็ได้นะคะ ยังไงถ้าหากว่าเราเนี่ยทำท่าบริหารหรือท่ายืดกล้ามเนื้อที่สอนไปเมื่อสักครู่แล้วเนี่ยอาการเจ็บยังไม่ลดลงหรืออาการปวดเนี่ยยังมากขึ้นอยู่นะคะ ก็แนะนำให้มาพบนักกายภาพบำบัดนะคะ เพื่อได้รับการตรวจการวินิจฉัยนะคะ และการรักษาที่มันเหมาะสมเนาะยังไงอยากให้ทุกคนนะคะ พยายามฝึกออกกำลังกายฝึกทำท่าบริหารบ่อยๆนะคะ เพื่อป้องกันไว้ก่อนเนาะดีกว่ามาเป็นแล้วปวดที่หลังนะคะ ยังไงอยากให้ทุกคนนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ